นี่นะอันนี้เนี่ย ยายบุญไม่ได้มาทำแล้วนี่ยายบุญ ยายบุญจนไม่ได้มาต้องใช้ทำก็บานนั่นแหละ สงสัยทำก็บาน กระเทียมไม่ขึ้นเนาะว่าซื้อกระเทียมก็ไหนเชียงใหม่มาเนี่ย ว่าซื้อกระเทียมเชียงใหม่มาฉันว่ามันเป็นกระเทียมนักหรือเปล่าบางทีกระเทียมใหม่มันก็เลยนานงอกน่ะ อันนี้หอมใครละอันนี้ ซื้อเดิมจัก20 บาทจะไปแต้มเนี่ย หอมแดงน่ะซื้อ20 บาทเด้อ อู้นี่ถั่ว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 จ้ะพี่น้องอู้ยถ่ายคลิปดีไหมเนี่ย ดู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 นี่ อู้เขาทำดีจังเลย เดี๋ยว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 ถ่ายคลิปให้ดูนะคะคุณ เดือนแฟมิลี่แม่แก้วสวัสดีค่ะ ไปแวะชมบ้านแม่แก้วมาแล้วค่ะคุณเดือนแฟมิลี่อู้ขอบคุณค่ะ นี่ดูถั่วค่ะนี่ดูถั่ว อุ้ยข้างล่างแม่ อย่างงามเลยนี่ทำเป็นช็อตได้นะนี่อู้มาดูมาดูเด้อมาดูถั่วกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ FC จ๋านี่มาดูเด้อนี่ แกทำสวยมากเลยอ่ะนี่ แกทำสวยมากเลยดูดูค่ะนี่ช่วยแชร์ไปด้วยนะคะนี่ ตำส้มตำจ้า ดูมันหน่วยเต็มข้างล่างเลยค่ะนี่อุ้ย เดี๋ยวแม่แก้วจะตั้งกล้องให้ดูเด้อนี่ เห็นชัดไหมอ่ะชัดไหม มันเป็นฝักลงเป็นกองเป็นกองเลยค่ะนี่ ออนนี่ฝากแชร์ฝากแชร์หน่อยค่ะคุณมณิษฐ์แชร์ไปให้ยายดอกดูหน่อย ยายดอกไม่เห็นมาเลยนี่เพื่อนๆไปไหนหมดนี่อุตส่าห์มาถ่ายสวนให้ดูนี่ค่ะนี่ เดี๋ยวทำไฮไลท์ไปเยอะๆเนาะไม่ต้องทำเป็นคลิปยาวหรอก ทำเป็นช็อตเป็นช็อตเลย เอาไปตำส้มตำเนาะนี่ซื้อไปสดๆเลยนี่ ซื้อไปสัก10 บาทแล้วไปตำส้มตำกิน มันเป็นฝักลงไปข้างในนู่นนะคะดูดูก็ทำค้างนี่ให้มันเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่ ถ่ายวิดีโอไว้ค่ะ อ๋อเดี๋ยวแม่แก้วลงไลฟ์แล้วแม่แก้วจะถ่าย ให้ดูค่ะเนาะเดี๋ยวดูดูค่ะนี่ อู้มันอยู่เป็นกองเลยนี่ จะเก็บตอนไหนล่ะข้างล่างมันดันเมื่อไหร่นี่ อ๋อ เออ นี่มันจะไอ้นี่หมดแล้วแม่ข้างล่างนี่ โอ้โห อย่างสวยเลยนี่ ดูอ่ะ เป็นฟักแบบ กองกันไว้แบบนี้เลยนี่ โอ้ มาดูเด้อ FC นี่ แม่แก้วพามาดูชมสวนงามๆเด้อนี่ แชร์ไปให้พี่สายพินดูหน่อยค่ะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้ นี่ดูก็ทำค้างนี่ค่ะเนี่ย ลงมายาวขนาดนี้เลย เนี่ย เป็นกอง เป็นกองเลยค่ะเนี่ย โอ้ เป็นกอง เป็นกองเลย อันนี้มันเริ่มไอ้นี่แล้วค่ะ หมดชุดแล้ว แต่ด้านนี้เดี๋ยวดู ดูค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณนะคะ คุณเดือนที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ สวยจ้า แม่แก้วจะใส่ประแจมันต้องไปใส่อีกเครื่องนึงเนาะ เอาให้ถึงชั่วโมงเลยค่ะเนี่ย เขาปลูกผัก ขายค่ะ ขายส่งร้านค้าค่ะ ส่งตลาดค่ะ ฝักยาวๆค่ะนี่ มันจะเป็นถั่ว เขาทำน้ำหยดค่ะเนาะ ตรงนี้มันเป็นโครงการแก้มลิงค่ะเนาะ แม่แก้วก็เลยพามาดู เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วแม่แก้วจะถ่าย เอาอีกเครื่องนึงถ่ายไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จัดสวน เป็นกล้วย เป็นหญ้าอะไรก็ปลูกรวมกันนะคะเนี่ย อยากจะทำไฮไลท์อีกเนาะ ไม่รู้ว่าจะได้ ถ้าทำเป็นไฮไลท์เป็นช็อตได้อยู่เนาะ